พาน้องน้ำเพชรเข้าคอก วิ่งออกหน้าแม่เลย มา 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 โอ้ย เหยียบเชือก เหยียบเชือก มา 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 พาน้องน้ำเพชรเข้าคอกนะคะ มา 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 มาเร็ว มาเร็ว เข้าคอกกันเร็ว เก่งจัง เก่งจัง อ้าปากเซเว่ <laughs> เก่งจัง เก่งจัง พาน้องน้ำเพชรเข้าคอกกัน เก่งจังเลย พาเดินเข้ามาก็มาเลยนะคะ เก่งมากน้องน้ำเพชร มา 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 ใกล้ฮอดแล้ว อดเอา มา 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 หมู่กับมา พร้อมหมู่ งามจ้ะ งามตา
งามตา
อย่ามากวนน้อง แม่งามตามาข้างหลัง
แหม งามตาเอ้ย
มา มาลูก มา มาเอางามตาออก จูงงามตาไปลูก มากวนหมู่ ไปนะว่า พาน้องเข้าคอกนะว่า มาน้ำเพชรเข้าคอกแล้ว ถึงคอกเราแล้ว เอามายัง จูงงามตาไว้เด้อ อย่าปล่อยงามตามา มา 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 เข้าคอกแล้ว น้ำเพชรเข้าคอกแล้ว อ้าปากเซเว่ จูง ใหญ่ตัว เพิ่งคลอดเนาะ
ไป
ถึงคอกเราแล้ว เดิน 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 ไป เข้าไปลูก เข้าไป ถึงคอกแล้ว เหนื่อยแล้ว เอาสาดมาปูลูก ดงเอาสาดมาปูให้อีหล่าน้อยนอนเนี่ย
เฮ้ย อีหล่าแม่
ปูข้างเฟียง หล่าน้อยเมื่อยแล้ว จะมานอนสาดแล้ว
นอนสาดเลยครับแม่
ปูในเฟียง ไป อีหล่านอนสาดเด้อ น้ำเพชรไปนอน เอ้า สิโมนเขาตะบ้าน เปิ้นว่าอ้ายน้ำว่า พี่น้ำว่ากับโมนเขาในบ้านไป ไปนอน นอนสาดเด้อ ปูสาดให้แล้ว น้องน้ำเพชรน่ารักจัง มาถึงบ้านแล้ว น้ำเพชรมาถึงบ้านแล้ว เก่งจัง เพิ่งคลอดก็เดินมาถึงบ้าน เดินมาถึงคอกได้เลย เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคนดี น่ารักจัง แข็งแรงนะคะ ดูหายใจแรงเขาเหนื่อยนะ ทั้งเดินทั้งวิ่งมาจากที่คลอด ประมาณ 500 เมตรไหม เรากะไม่เป็นนะคะ <laughs> จะมานอนใส่มือแม่แล้ว <laughs> ไปแม่ปูเสื่อ ไป พี่ปูเสื่อให้แล้ว ไป ไป ไปเด้อ นอนสาดเด้อ นอนสาดเด้อ น่ารักจัง ตาแป๋วๆ น่ารักจัง ตาแป๋วๆ ถึงคอกแล้ว น้ำเพชรถึงคอกแล้ว <laughs> สมาชิกใหม่เราเป็นตัวเมียได้ลูกสาว ดีใจนะคะ เป็นลูกสาวเราก็ดีใจจัง ลูกชายก็ดีใจ ลูกสาวก็ดีใจ แต่เราอยากได้ลูกสาว เพราะว่าเรามีลูกชายแล้ว ถ้าในฟาร์มหนึ่งมีเกินหนึ่งตัว มันก็จะเป็นการโตขึ้นอ่ะ เขาจะประลองกำลังกันนะคะ เราจะต้องให้มีแค่ตัวผู้ตัวเดียวนะ เป็นจ่าฝูงหรือเป็นพ่อพันธุ์นะ นอกนั้นเราก็จะแบ่งปันให้คนอื่นไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์นะคะ เราจะเอาไว้แค่ตัวเดียว เพราะว่าฟาร์มเราก็มีเจ้าก้านกล้วยแล้วนะคะ นี่ก็คือได้ออกมาเป็นตัวเมียก็ดีใจนะคะ น้องน้ำเพชรนะคะ ลูกเจ้าเพชรตะวัน เพชรตะวันเป็นลูกลุงเพชร หนูน้อยก็เป็นหลานลุงเพชร จ้ะเอ้ย น่ารักจัง ตาแต้มสวยมากนะคะ ตาแต้มสวย แก้มจ้ำใหญ่ อ่ะ หอม พี่หอมแก้มแล้ว พี่หอมแก้มแล้ว
น่ารักแต่ว่า
ให้พี่หอมแก้มแล้ว
คือน่ารักแท้
น่ารัก
ตาแต้มก็สวย
เกิดมาน่ารักเลย ฮู้จักความ เฮาว่าพามา เข้าคอกกะย่างมา
อีหล่าสิฮู้จักความคือไอ้น้ำว้ามันบ่
รู้ค่ะ ฮู้จักตัวยางมาถึงฮอดคอก
ขาเพิ่นก็ใหญ่พุ้นล่ะ
ขาใหญ่ แข้งขาใหญ่นะคะ แข้งขาใหญ่ ใช้ได้โอเคเลย ดอกเขาใหญ่
นี่นะ
ลูกสาว ลูกสาว ขอบคุณทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ